สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนใน channel YouTube Petr Boat นะครับ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ไม่มีสรุปข่าวเช้า แต่มีบทวิเคราะห์มาฝากแบบจัดเต็มกันเช่นเคยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมเดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งหัวข้อที่จะนำมาวิเคราะห์ให้ฟังวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับติอาโกซิวา แล้วก็เอดูอาร์เมนดี้นะครับ คนที่เข้ามาและทำให้เกมรับของเชลซีแข็งแกร่งขึ้นแบบทันตาเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของผมก่อนนะครับยาถ่าย 123 นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage ก็ได้ เช่นเดียวกับอันนี้ครับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อนะครับสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันเป็นเจ้าของเดียวกันกับกระเบนเหน็บนะครับตอนซื้อทาง Facebook Fanpage เนี่ยบอกกันนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ บทความเรื่องเมนดี้กับซิลวาวันนี้นะครับผมแปลมาจาก The Athletic UK โดยนักข่าวสายเชลซีไซมอนจอห์นสันมีความน่าเชื่อถือสูงอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาวิเคราะห์ถึง Impact ที่เตียโกซิลวาแล้วก็เมนดี้นำมามอบให้กับเชลซีจนทำให้เกมรับของเชลซีดีขึ้นแบบทันตาเห็นซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงอันเนี้ยไม่ค่อยเกี่ยวกับเชิงสถิติมากเน้นเรื่อง side story ซะเป็นส่วนใหญ่บอกเลยว่าหาอ่านที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ Athletic UK เนี่ยเขาอ้างอิงแหล่งข่าววงในนะครับที่แบบใกล้ชิดกับตัวเตียโกซิลวาบอกว่าซิลวาเนี่ยคือคนที่เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้จริงๆโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาคือนอกเหนือจากประสบการณ์แล้วก็การคุมเกมรับแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดวล1ต่อ1ได้ดีมากซึ่งทำให้กองหน้าเกิดอาการหงุดหงิดได้ง่ายครับเช่นตอนที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนั้นจะเห็นว่าอาการของมาคัส รัชฟอร์ดเวลาที่ต้องดวล1ต่อ1กับเตียโกซิลวารู้สึกหงุดหงิดเป็นประจำนะครับเวลาที่ต้องดวลกับซิลวา สื่อยังบอกด้วยนะครับว่าซิลวาเนี่ยสร้างความแตกต่างด้วยประสบการณ์ที่มากล้นโดยแหล่งข่าววงในที่ใกล้ชิดกับเชลซีเนี่ยใกล้ชิดกันเลยนะครับบอกกับ The Athletic ว่าเชลซีได้รับประโยชน์จากประสบการณ์ของซิลวาเต็มไปหมดเลยนะครับผู้เล่นทุกคนเนี่ยพูดตรงกันนะว่าเตียโกซิลวามีออร่าความเป็นผู้นำสูงมากเขาช่วยขัดเกลานักเตะดาวรุ่งด้วยซิลวาเป็นคนที่อ่านเกมได้ดีและแม้ว่าส่วนสูงเนี่ยจะไม่ได้สูงมากแต่เมื่อใดก็ตามที่เขาตัดสินใจกระโดดหม่งบอล เขาหม่งได้เด็ดขาดและเคลียร์อันตรายได้แบบหมดจดนะครับเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักกระโดดไม่เยอะแต่กระโดดหม่งทีเคลียร์ออกจากพื้นที่อันตรายได้ทันทีนะครับ แหล่งข่าวใกล้ชิดของสโมสรนะครับยังบอกอีกว่าตอนนี้เตียโกซิลวา พูดภาษาฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับแต่นักเตะเนี่ยถึงแม้จะต้องเรียนรู้ภาษาใหม่แต่นักเตะยังมีความทะเยอทะยานมีความกระหายที่จะประสบความสำเร็จเหมือนเดิมคือพร้อมสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ผ่านมาอาจจะเคยประสบความสำเร็จมาตลอดทั้งอาชีพแต่เขาก็อยากจะได้แชมป์อยากได้ trophy กับเชลซีเพราะฉะนั้นต่อให้จะอยู่เชลซีเวลาสั้นๆหรือยาวอันนี้ไม่มีใครทราบแต่เขาพร้อมที่จะศึกษาภาษาอังกฤษเพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อตัวของเขาด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ The Athletic UK นะครับไปอ้างอิงคำพูดของโจโคครับอดีตปีกของเชลซี ซึ่งโจโคเนี่ยเคยร่วมงานกับคนที่มีภาวะผู้นำสูงอย่างจอห์นเทอร์รี่มาก่อนนะครับแล้วพอโจโคได้ดูฟอร์มของเตียโกซิลวาในตอนนี้โจโคเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่า โอ้โหเตียโกซิลวามีคุณสมบัติในแบบที่ผู้เล่นยอดเยี่ยมทุกคนมี เขาช่วย buff เพื่อนร่วมทีมได้ทันทีทำให้คนรอบข้างเนี่ยโอ้โหเก่งขึ้นแบบทันตาเห็นเลยเตียโกซิลวาเล่นแบบไม่มีอาการตื่นตระหนกใดๆทั้งสิ้นนิ่งมากแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นๆได้ดีมากซึ่งผมว่า หลายคนก็น่าจะเห็นตรงกับที่โจโคพูดนะครับว่าเตียโกซิลวาจากฟอร์มของเขาที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเขาเล่นได้นิ่งจริงๆผิดพลาดมีแค่นัดที่เสมอกับเวสต์บอมที่เขาจับบอลลั่นถูกไหมครับที่เหลือหลังจากนั้นแทบไม่มีความตื่นตระหนกเลยและมีความเป็นผู้นำสูงมีออร่าตรงนี้สูงเหมือนกับที่โจโคบอกเอาไว้เลยนะครับ การเข้ามาของเตียโกซิลวานะครับมันมีสถิติบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเชลซีโดนคู่แข่งล่อเป้าตรงกรอบเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับซีซั่นก่อนเนี่ยเฉลี่ยแล้วอ่ะเชลซีโดนคู่แข่งยิงตรงกรอบประมาณนัดละ 9.03 ครั้งเป็นยุคของเกป้าอารีซาบาลากา แต่ตอนนี้พอเตียโกซิลวามาเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยโดนล่อเป้า ต่อเกมน้อยมากนะครับแค่นัดละ 7.67 ครั้งที่ยิงตรงกรอบยิงเบายิงแรงไม่รู้ล่ะถ้านับตรงกรอบถือว่านับหมดแต่เห็นได้ชัดว่าเกมรับของเชลซีมันดีขึ้นทันตาเพราะพอเตียโกซิลวาเข้ามาเชลซีโดนคู่แข่งลุ้นยิงประตูน้อยลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถึงแม้จะโดนยิงน้อยลงเนี่ยแต่ก็ต้องชื่นชมฟอร์มของเอดูอาร์เมนดี้ด้วยนะครับที่ โอ้โหนี่ก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับเซฟกระจุยกระจายนะครับมีส่วนสำคัญต่อการเก็บคลีนชีทของเชลซีเต็มไปหมด โดยเฉพาะแมตช์ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโดนยิงไม่เยอะ แต่โดนยิงแต่ละทีเกือบเป็นประตูทั้งนั้นนะครับเริ่มจากการเซฟลูกโดดเดี่ยวของมาคัส แรชฟอร์ดเซฟลูกยิงควนมาต้าและท้ายเกมแรชฟอร์ดยิงไกลลูกนี้ครับตามภาพเนี้ยจะเข้าอยู่แล้วเมนดี้กระโดดปัดได้แบบเหลือเชื่อเรียกว่า ถึงจะโดนยิงไม่เยอะมากแต่เป็นช็อตที่ต้องออกแรง super save หมดเลยเพราะฉะนั้น ก็ต้องให้เครดิตความยอดเยี่ยมของเอดูอาร์เมนดี้ด้วยเช่นกัน ทีนี้ครับเรามาดูเบื้องหลังเบื้องลึกของเอดูอาร์เมนดี้กันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องนอกสนามบ้างนะครับ แหล่งข่าวเนี่ยที่ใกล้ชิดสโมสรนะครับบอกกับ The Athletic UK นะครับว่า แม้ตอนแถลงข่าวครั้งแรกกับเชลซีเมนดี้จะพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่อันที่จริงแล้วภาษาอังกฤษของเขาก็ไม่ได้แย่นะครับสามารถพูดได้บ้างแล้วก็มีทักษะการเขียนที่คล่องแคล่วทีเดียว ทำให้เอดูอาร์เมนดี้เนี่ยปรับตัวได้อย่างว่องไวแถมเป็นคนที่ถึงแม้จะเป็นนักเตะใหม่แต่กล้าที่จะตะโกนสั่งเพื่อนร่วมทีมในสนามด้วยทั้งที่เพิ่งย้ายมาไม่นานคือโอเคการที่พูดฝรั่งเศสแน่นอยู่แล้วมันคุยกับซิลวาง่ายคุยกับซูม่าง่ายแต่ถ้าต้องคุยกับเบนชิลเวลล่ะ ถ้าต้องคุยกับรีสเจมล่ะ มันจะทำยังไงเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเมนดี้พอที่จะพูดอังกฤษได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารกับแผง back four ของเชลซี มันจึงไม่ใช่ปัญหาครับเอดูอาร์เมนดี้ได้ทำจุดนี้ได้ดีมากๆทั้งที่ย้ายมาไม่นาน แล้ววงในของสโมสรนะครับก็ยังบอกด้วยนะครับว่า เอดูอาร์เมนดี้เป็นคนที่ไม่กลัวเลยนะครับคือตำแหน่งผู้รักษาประตูมันเป็นตำแหน่งที่ยืนอยู่หลังสุดมันต้องกล้าสั่งคนอื่นเขาตะโกนใส่ทุกคนถ้าอะไรก็ตามที่โจนเจียนเอ้ยเดี๋ยวทีมจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนี่ยเอดูอาร์เมนดี้ตะโกนสั่งเลยนะครับแม้กระทั่งเตียโก้ซิวาที่ภาวะผู้นำสูงเมนดี้ก็ต้องกล้าสั่งเพราะว่ามันคือหน้าที่ของผู้รักษาประตูที่ต้องสั่งการ แหล่งข่าวบอกว่าเมนดี้เนี่ยรักในสิ่งที่เขาทำมากๆเขาถ่อมตัวตอนจบแมตช์เนี่ยเขาจะนั่งดูคลิปตัวเองระหว่างเดินทางกลับบ้านแล้วก็คุยกับคนรอบข้างเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีแล้วก็ยังทำได้ไม่ดีเป็นคนที่ใจเย็นบางทีคนอาจจะตำหนิเขาน้อยแต่เขาก็เป็นคนที่พยายามจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับเรื่องต่อมาครับอันนี้สำคัญนะครับคือครอบครัวก็เป็นปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้ ตอนที่เซ็นสัญญากับเอดูอาร์เมนดี้นะครับมาอยู่กับเชลซีเนี่ยตอนแรกครอบครัวยังไม่ได้ตามมาด้วยนะครับเพราะว่าต้องจัดการทุกๆอย่างเพราะมันเป็นการย้ายทีมแบบทันควันถูกไหมครับกระทันหันต้องจัดการเรื่องที่อยู่เก่าในฝรั่งเศสก่อนแต่ตอนนี้พอทุกอย่างลงตัวนะครับเมนดี้นะครับเขาก็ได้บ้านแล้วนะครับซึ่งบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับสนามซ้อมคอปแฮมของเชลซีด้วยตอนนี้ครอบครัวของเมนดี้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับซึ่งลูกชายของเมนดี้ก็ได้โรงเรียนใหม่แล้วเช่นกัน สื่อบอกด้วยนะครับว่าเมนดี้เนี่ยอยากเล่นให้กับทีม ในลอนดอนมานานมากแล้วนะครับแล้วก็เคยไปเที่ยวลอนดอนมาหลายครั้งและพี่สาวของเขาก็อยู่ที่ลอนดอนมานานถึง13 ปีซึ่งจุดนี้มันทำให้การปรับตัวความคุ้นเคยกับลอนดอนไม่ใช่ปัญหาสำหรับเอดูอาร์เมนดี้แล้วจริงๆ The Athletic UK เขาก็บอกนะครับว่าเรื่องครอบครัวเมนดี้ตอนนี้ perfect เลยนะครับเพราะว่า กำลังใจดีทุกคนอยู่ด้วยกันนะครับคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันซึ่งน่าเสียดายและก็เห็นใจแทนเกป้าอารีซาบาลาก้าเหมือนกันนะครับแอตเลติกบอกว่าที่เจอปัญหาชีวิตรุมเร้าเรื่องแฟนสาวนะครับที่บางทีเรื่องปัจจัยครอบครัวพวกนี้ มันก็มองข้ามไม่ได้นะครับ บทสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับของบทความ The Athletic UK เขาบอกว่าเตียโกซิลวาคือคนที่เข้ามาสร้าง Impact ด้วยประสบการณ์เกมรับดีขึ้นส่วนเมนดี้เนี่ยนอกจากเก่งแล้วยังมีปัจจัยรอบข้างที่ดีมากๆในการทำให้สภาพจิตใจดีเยี่ยม ซึ่งทีนี้มาดูสถิติกันหน่อยนะครับเราเอา side story มาเยอะแล้วอ้างอิงแหล่งข่าววงในมาเยอะแล้วดูสถิติกันหน่อยอันนี้ผมไปขุดเพิ่มมาให้บางส่วนนะครับจนถึงตอนนี้เชลซีเกมรับดีขึ้นจริงๆครับ8นัดหลังสุดรวมทุกรายการเราเก็บ clean sheet ได้ถึง6นัดด้วยกัน นอกจากนี้เชลซียังเสียประตูจากลูกตั้งเตะน้อยลงด้วยนะครับทั้งที่ปีก่อนเนี่ยคิดเป็น 100% นะเชลซีโดนยิงจากลูกตั้งเตะ 26.9% จากประตูทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้ไอ้เรื่องของการป้องกันลูกตั้งเตะได้ดีขึ้นเนี่ย The Athletic UK ให้เครดิตไปที่การสั่งการของเตียโกซิลวาให้เครดิตไปที่ส่วนสูงของเอดูอาร์เมนดี้ที่197เซนติเมตรและไคฮาเวส ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สูง189ลองสังเกตดีๆเวลาลูกตั้งเตะไคฮาแวร์ตซ์จะมาช่วยคอยยืนคุมเสาแรกให้เพราะตัวเองสูงนะครับซึ่งเขาบอกว่าเกมรับเชลซีมีดีขึ้นแลมพาร์ดเคยพูดเองว่าเรื่องของส่วนสูงก็เป็นสิ่งสำคัญ และในทางกลับกันนะครับ ตอนนี้ เชลซีนอกเหนือจากจะเสียลูกตั้งเตะยากกว่าเดิมแล้ว เชลซียังยิงประตูจากลูกตั้งเตะได้มากขึ้นด้วยนะครับจาก set play เนี่ย6ลูกแล้วนะครับเชลซีจนถึงตอนนี้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก จากจุดอ่อนที่ปีก่อนทำประตูจาก set play ไม่ค่อยได้กลายเป็นตอนนี้เป็นจุดแข็งของเชลซีไปแล้วกลายเป็นอาวุธหลักของเชลซีไปแล้วซูม่าก็หม่งได้เตียโกซิลวาก็เพิ่งหม่งได้และยิ่งได้ตัวเปิดบอลอย่างฮาคิมซีเยคเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นลูกตั้งเตะจะเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆและนี่คือบทความของ The Athletic UK นะครับที่บอกว่าทำไม2คนนี้ถึงเล่นดีความโหดของเขาคืออะไรเตียโกซิลวาภาวะผู้นำเข้ามาสั่งการเก่งเรื่องการโดน1ต่อ1 command เกมรับดีเมนดี้นอกจากเก่งแล้วปัจจัยรอบข้างก็ดีด้วยนะครับทำให้2คนนี้เข้ามาแล้วก็สร้างความแตกต่างให้กับเกมรับของเชลซีได้ดีแบบทันตาเห็นนะครับเพราะฉะนั้นรออะไรนะครับปรบมือครับ ยอดเยี่ยมนะครับจริงๆผมให้เครดิตเบนชิเวลอีกคนหนึ่งด้วยนะครับที่แบ็กซ้ายขึ้นสุดลงสุดก็ทำหน้าที่เกมรับของเขาได้ดีเช่นกันนะครับก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยาถ่าย123นะครับแก้ถ่ายท้องผูกขับลมถ่ายน้ำเหลืองน้ำเสียถ่ายสะดุดเบ่งไม่ออกนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับหรือว่าจะทักไปทาง Facebook Fanpage ก็ได้บอกเลยนะครับว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้กันแม้จะไม่มีสรุปข่าวเช้าเพราะว่าตอนนี้ตอนที่ ตอนที่ทุกคนดูตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดผมอยู่เชียงใหม่นะครับแต่ผมก็พยายามหาคอนเทนต์อัดคลิปล่วงหน้ามาฝากแฟนเชลซีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Peter Boat ด้วยนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย